กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของหนึ่งในปริศนาที่ดำมืดที่สุดในทวีปเทรเวตซึ่งนั่นก็คือ Dark Sea นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเนี่ยผมก็ต้องขอแนะนำตัวละครที่สุดแสนจะแข็งแกร่งนะ ซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งปรากฏตัวมาไม่นานนี้นั่นเองในช่องของเราครับเขามีนามว่า Junebiko Shop ร้านรับเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกนชิน ถังซาน และอีกมากมายนะครับ ราคาถูกปลอดภัยเติมง่ายไม่ refund แน่นอนนะครับ การันตีโดยการที่ทางร้านเนี่ยได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านรับเติมเกม น้องกระต่ายขาว Junebiko Shop เอาละหลังจากขายของกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเข้าเรื่องกันได้เลยครับ เรื่องราวของ Dark Sea นั้นปรากฏออกมาครั้งแรกภายในไอเทมอัพอาวุธอย่าง Bit of Aeroside ซึ่งข้อมูลภายในนั้นครับได้บอกกับเราว่าเหล่าเทพอสูรที่ได้พ่ายแพ้ไปในสงครามอาคอนนั้นได้หนีไปยัง Dark Sea ซึ่งคำอธิบายลักษณะของ Dark Sea ในตอนนี้ก็ได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่า Dark Sea นั้นเป็นดินแดนซึ่งอยู่นอกเหนือการปกครองของเหล่าทวยเทพ ซึ่งหากเราจะกล่าวถึงการปกครองของเหล่าทวยเทพแล้วก็เพื่อนๆก็น่าจะนึกถึงอาคอนทั้ง 7 ท่านที่ปกครองประเทศทั้ง 7 ซึ่งก็แบ่งไปตามธาตุทั้ง 7 ธาตุนั่นเองครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแต่ละประเทศของประเทศทั้ง 7 ในเทรเวตก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่าในเทรเวตนั้นมีเพียงแค่ 7 ประเทศจริงๆ หรือไม่ เนื่องจากประวัติศาสตร์ของหลีเย่และมอนสตัดนั้นเนี่ยก็ชี้ให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าเหล่ามนุษย์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยกันอยู่บ้าง อีกทั้งยังมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงเทพผู้ปกครองอยู่ด้วยเหมือนกัน รวมไปจนถึงข้อมูลที่บอกกับเราอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าประเทศที่ล่มสลายไปแล้วอย่างแคนเรียนั้นก็เป็นประเทศที่ไม่มีเทพเจ้าคอยปกครองอยู่นั่นเอง ดังนั้นครับมันจึงอาจมีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียวครับว่าอาจจะมีประเทศอื่นๆที่อยู่นอกเหนือการปกครองของทวยเทพอีกเช่นเดียวกัน แล้ว Dark Sea ล่ะมันคืออะไรกันแน่ณตอนนี้นะครับตามความเชื่อของผมเนี่ยผมเชื่อว่า Dark Sea นั้นมันก็คือเขตการปกครองที่อยู่นอกเหนือการควบคุมดูแลของเหล่าเทพเจ้าครับหรือก็คือดินแดนที่อยู่นอกเหนือจากทวีปเทรเวตนั่นเองนะซึ่งผมก็มีเรื่องราวที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้จากเนื้อหาภายในเกมมาให้เพื่อนๆได้ฟังครับจากเรื่องราวในหนังสือเบื้องหลังของตราวันจันทราที่เราพบเจอในเอนกาโนมิยะนั้นก็แสดงให้เราได้เห็นถึงต้นกำเนิดของโลกแห่งนี้นะครับว่ามันกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร โดยเนื้อหาที่เราได้รับภายในหนังสือเบื้องหลังตะวันและจันทราเนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าหลังจากที่เทพฟานิสนั้นสามารถจะเอาชนะในสงครามกับเหล่าราชันมังกรทั้ง 7 ได้ เขาก็ได้สร้างภูเขาและแม่น้ำขึ้นมาครับทะเลและมหาสมุทรก็ได้โอบรับเหล่ากบฏผู้ที่ไม่ยอมศิโรราบเอาไว้ ดังนั้นครับข้อมูลตรงส่วนนี้นะมันจึงค่อนข้างทำให้เราคิดไปได้เลยนะครับว่าเหล่าราชันมังกรทั้ง7เนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกับฟานิสเพียงอย่างเดียวนะครับศัตรูของฟานิสเนี่ยยังมีพวกเหล่ากบฏและผู้ที่ไม่ยอมศิโรราบในอำนาจของฟานิสเช่นเดียวกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นใครกันแน่นะและตอนนี้เนี่ยพวกเขาไปไหนแต่จากบริบทตรงส่วนนี้นะผมคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นก็น่าจะหนีลงไปยังทะเลและมหาสมุทรนั่นเองครับซึ่งหลังเสร็จสิ้นสงครามนะครับฟานิสและเงาอีกหนึ่งร่างของเขานั้นก็ได้ทำการสร้างมนุษย์ขึ้นมาและทำพันธสัญญากับเหล่ามนุษย์ครับซึ่งยุคนั้นจะถูกเรียกว่ายุคปีแห่งการเปิดเรืออาร์คนั่นเอง ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากคำว่าอาร์คที่ทางตัวเกม Genshin Impact ใช้นะเนี่ยมันจะมีคำว่าเรือพ่วงด้วยหรือผสมอยู่ด้วยนั่นเองครับซึ่งหากเราจะพูดถึงตำนานปกรณัมเทพต่างๆหรือตำนานที่มีอยู่จริงบนโลกเนี่ยการพูดถึงเรืออาร์คเนี่ยครับเราก็คงจะต้องหยิบยกตำนานเรือโนอาห์ที่อยู่ในพระคัมภีร์ของชาวคริสต์มากล่าวถึงกันสักหน่อยนะชื่อในภาษาฮิบรูของเรือโนอาห์ก็คือเทรวัตโนอาห์นั่นเองนะดังนั้นครับหากเราตีความว่าทั่วทั้งทวีปเทรวัตนั้นเปรียบเสมือนกับเรือหนึ่งลำนั่นก็เท่ากับว่าอะไรก็ตามที่อยู่นอกเรือหรืออยู่นอกเหนือจากเทรวัตก็น่าจะเป็นทะเลนั่นเองครับในบริบทนี้เนี่ยหากเราเปรียบเทียบเรือเทรวัตเนี่ยเปรียบเสมือนกับดวงดาวที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าดังนั้น Dark Sea อาจจะเป็นอวกาศหรือเป็นดินแดนอื่นหรือมิติอื่นที่อยู่นอกเหนือจากเทรวัตที่เป็นดวงดาวนั่นเองครับซึ่งข้อมูลตรงนี้ครับก็เป็นเพียงแค่บทวิเคราะห์ของทางเราช่อง Sketcho เพียงเท่านั้นนะครับสุดท้ายแล้ว Dark Sea จะหมายถึงอะไรมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเหล่าเทพอสูรที่แพ้ไปในสงครามหรือมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเหล่ากบฏในช่วงของสงครามฟานิสกับมังกรทั้ง7กันแน่เราก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าทางตัวเกมนั้นจะเล่นเรื่องราวแบบไหนออกมาเซอร์ไพรส์เรานะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าแท้ที่จริงแล้ว Dark Sea คืออะไรกันแน่ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ